สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อดีตแสนหวาน เปิดสเป๊กทิมพิธา ที่ส้มต้องรู้ อดีตภรรยา ต่าย ชุติมา ขิง แชร์โพสต์เก่าสุดหวาน ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล ที่สาวๆต่างตะโกนใส่ ส้มรักพ่อ แถมพ่อก็มักหยอดกลับ พ่อก็รักส้ม งานนี้ก็ทำเอาคนเขียนใบสมัครต่อคิวขอเป็นเจ้าสาวมโนกันทั่วหน้า แถมช่วงหลังๆมานี้จะเห็นด้านอดีตภรรยา ต่าย ชุติมาออกมาเคลื่อนไหวเชียร์คุณพ่อของลูกสาวแบบสุดพลังทำให้มีบางคนเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง แต่ก็มีสาวๆหลายคนบอกว่า ตอนนี้คิวยาวไปต่อแถวใหม่อย่าแซงคิว แถมล่าสุดต่ายได้แชร์โมเมนต์ในอดีตแสนหวานที่อดีตสามีเคยลงรูปตน ขณะสวมชุดแต่งงาน แล้วเขียนข้อความสุดหวานบอกว่า พบรักเข้ากับนางฟ้า สิบสอง ธันวาคม สองพันสิบสอง งานนี้ทำเอาฮือฮายกใหญ่ สร้างความสงสัย เอ๊ะ ยังไงนะคู่นี้ ซึ่งก็ตามคาดว่ามีคนไปแซวต่าย บอกว่านี่ขิงใช่ไหม กลับไปต่อแถวใหม่เลย แถมยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาติงเธอว่าตอนเลิกกันพูดให้เขาเสียหาย แล้วตอนนี้มาแชร์แบบนี้ และเมื่อไม่นานมานี้ทิมพิธาเพิ่งจะเผยในรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่า อี พี หนึ่งศูนย์สอง บอกว่าตนนั้นโสดมานานมากๆแล้ว ถามว่าผู้หญิงจีบได้ไหม ได้ครับ เพราะว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศไหนก็จีบได้ทั้งนั้นแหละ ความรักก็คือความรัก ช่วงนี้ก็ต้องไปขออนุญาตลูกให้ได้ก่อน เขาขอให้พ่อต้องอยู่กับพี่พิมพ์คนเดียวเท่านั้น อยู่ในช่วงติดพ่อ โสดมานานมาก จนลืมสเปคตัวเองไปแล้ว ขอให้รับเวลาการทำงานของเราได้ และรับลูกเราได้ ส่วนตัวเป็นคนโรแมนติกพอสมควร ชอบอะไรก็จะทำอย่างนั้น ความรักเป็นกิริยาไม่ใช่คำนาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ